ไหนอะ แต่ว่ามีของดี ไม่เรียกฉันหรอก กระดาษแดงอ๋อกระดาษแดง โทษทีโทษทีโทษที มุกมุก มุกมุก มุก มุก มุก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  มุกหน้าขำขำเถอะ
นะ
Watch
รอยตีนอยู่ยังอยู่ตรงเอวกูอยู่เลย ไอเรื่องมึงทำเขาร้องไห้เนี่ยมึงเคลียร์เลย
ใช่หรอ
ใช่เลย
นะเขาอยู่ข้าวนะ
เนี่ยเขามีใจเขาขอข้าวนะเขามีใจ
นะคนเดียวเลยนะ
คือขอข้าวต้องมีใจเหรอกูว่าไม่มีแต่แดกมากกว่ามั้ง
ไม่
ว่าอย่างนั้นอย่างงูอย่างนี้ขอตังค์
อยู่เฉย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 
ขอน้ำดิขอน้ำขอน้ำพูดไปดิขอน้ำ
เขาอยากเป็นมิตรนะมิจฉาชีพชัวร์เลย
ฮัลโหลครับ
เก็บไปแดก แล้วเงินเนี่ยฟังนะเงินเนี่ยมีเยอะเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในธนาคารเดี๋ยวโดนปล้น
แค่1,500เองเนี่ย
1,500นี่ถือว่าเยอะคนปกติที่เนี่ยเขาพก100 200
ตอกแต่พก100เดียวเองอะ
อะไรนะ ได้จ้ะที่รัก
โหลเวนเพื่อน
เราไปเถอะปอกแป๊ก
แจ็ค
ครับเรื่อง
แจ็ค เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
อยู่ไหนเนี่ย
465หมดแล้ว
อยู่บนตึกบ้านเรา
เออ โอเคสู้ๆเว้ย
ว่าไงครับ
มีอะไรเรียก
ไม่ขอตังค์
ฮะ
อะไรป๊าอะไร
คุณครับ
ป๊าเองเหรอ อ๋อไอ้แจ็คอะนะ
ทำไมแจ็ค
เออนี่ไงเองเรียกป๊าเองมาดูแลมันดี
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ว่าไง
เฮ้ยเนี่ยบุญเรืองเขาร้องไห้โอ้โห
เป็นไรครับเนี่ยเป็นไรอะ
ป๊าแจ็คเหรอ
อ๋อกูรู้แล้ว
อะไร
กูเลย
คืออะไร
ไม่ตะกี้เห็นแจ็คมันบอกแบบไอ้แจ็คมันบอกว่ามีคนเมินมัน
อ้าวคือใครเขาคือใครอ่ะ
เดี๋ยวถามเขาก่อนไอ้หนู
ว่า
ถามตรงๆเลยนะเอ็งเมินไอ้แจ็คเหรอ
เมินอะไร
เอ้า
เขาเป็นอะไรกับแจ็ค
ถามเฉยๆผมขอโทษแล้วกันถือซะว่าผมไม่อยู่ตรงนี้แล้วกัน
นะกู
ตึงเปี้ยเลยตึงเปี้ยเลย
ไม่แล้วนายให้ผมมาทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ก็กูไม่รู้ไงว่าใครทำเขาแบบร้องไห้เขาร้องไห้เลย
โหลคุณผู้หญิงเป็นไรเนี่ย
จริงๆพี่ Bun Reuang
เป็นไรครับ
เสียงร้องไห้แบบนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ
จะถามอะไรเยอะแยะเนี่ย
ดูดิเสียงมันได้จมูก
ไปดีกว่า
ไป ปล่อยไปนั่งไปตรงเนี้ยเชื่อกู อยู่ไปน่าจะไม่มีเธอแล้วแหละไอ้สัตว์
กูจะร้อง
อะไรวะเนี่ย โอ้โห
เหรอ
มึงพากูมาเจออะไรเนี่ยพวกมึงเนี่ยฮะมึงเรียกกูมาทำไมเนี่ย
คนนี้คนนี้เลยคนนี้เลย
เป็นไรหรือเปล่าขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไอเรื่องขอโทษแล้วก็ไปเหอะไปน่าจะไม่ใช่เรื่องของกูกับมึงแล้วแหละ
เออ
ไปชิบหายเลยโดนด่าฟรี
เขาตกลงนาทีกันแล้วเหรอ
อุ้ย
เออ
โทษครับ
ครับผม
ฮัลโหลอะไรมา
เฮ้ยโทษครับ ที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกี่แพ้เดนะเธอฉันจะเยียวยาให้หาย
จะปรับราคาแล้วหรือเปล่าต้องรีบ
ว่าไงเพื่อน
ทำอะไรอ่ะ
ไปเล่นแดงเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
มึงกลับมา ได้ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงมาให้ฆ่า ไม่ใหญ่ดี กลับมาแท้ๆแต่ลากผมโดนด่าปะเนี่ย
50 50 50 50ได้ไหม
กระเป๋าอ่ะแป๊บนึง
50ได้ไหม
อย่าวางตรงนี้เลย
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
ตัดกูทำไมเนี่ย
402
ไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คเด็กมึงปะน่ะเขาร้องไห้อยู่
ไอ้แจ็คมีเรื่องแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมครับ
คือตะเกียบเว้ยมีฟู้ดกับไอ้หัว ฟ้าฟ้ามันวิ่งไปตามกูกับหญิงเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่
บอกว่ามีผู้หญิงร้องไห้อยู่
นี่ไอ้นี่
แล้วก็คือเป็นคนเดียวกับที่ เนี่ยคนนั้นอะคนนั้นอะนั่นอะ
คนนั้นน่ะ
ครับนะ
เขาบอกอะไรแจ็คแจ็ค
แล้วคุณให้ตังค์มาแล้วคุณไม่พาไปซื้อเหรอ
ดูดิดูดิดูดินะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ครับได้ครับได้ครับ
ใช่ครับ
โหเสียงแม่งดังกว่ากอซ่าอีกอะ
เมื่อกี้เสียงเขาแบบเศร้าๆนะน้าไปทำอะไรเขา
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
อะไรนะลูก
ป้าไปทำอะไรเขาอ่ะป้าเขาร้องไห้จริงๆนะเว้ยแบบร้องจริงๆอ่ะ แบบ <laughs> อย่างนี้เลย
เขาขาดของหรือเปล่า
เหมือนคนแน่นจมูกอ่ะ
เออ
แต่กูว่าน่าจะไม่สบายนะ
เออ
แต่ถอดรองเท้าทีนึงก็ยังดีนะ บักมากเลย
ไอ้แจ็ค เรื่องนี้
เฮ้ยเขาโดนรถทับกันนะเฮ้ย
เขาโดนไอ้แจ็ควิ่งไปดูแลเร็วแจ็คกูว่าชัวร์โกรธไอ้แจ็คชัวร์100%ต้องมาดู
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิด
เธอ
แจ็คยาแจ็คแจ็คยาแจ็คยา
ผมไม่ได้ทำอะไร
อย่าช้า
คนนู้นคนนู้น
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าอย่าแจ็คอย่าแจ็คอย่า
มันขึ้นรถดีดิมันขึ้นรถดีดิ
เนี่ยเขาต้นเหตุคนเนี้ย
รถใครรถคันนี้รถใคร
รถผม
โอ้ยไอ้แจ็คมึงก็โดเนทแรงโพด น่าจะอีก2หมัดอะ ส่งเคราะห์เลยแล้วกัน
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้เบิกรถแล้วคนเขาไปยืนพอดีมันก็เลยตึ๊บ
ใช่โอ้ย
เฮ้ยโดนกู
เชี่ยแม่งโหดประเภทไหนวะ เชี่ยโคตรเต็งเหม่งตรงจงชิงแต่ชุ่งชิงอยู่ชิงเลยอะเชี่ยเพลงนี้แม่งขึ้นเลยอะ ตรงเชงเมง อยู่ห้ำให้ตรงเต็ง
กูรู้เลยงานเนี้ยเรื่องนี้เกิดจากอะไรรู้ป่ะ ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะกูบอกให้
เชฟไม่ได้เกี่ยว
อุ๊ยสวัสดีครับคุณผู้หญิง
ไม่มีตาก็ไม่ต้องขับรถ
ชื่ออะไรจะอุ๊ย
สวัสดีครับนะศิลา
ชื่ออะไรครับคุณ
โตเกียวเอง
โตเกียว น่ากินสุด
ๆโอ้โห
อ้าว
โอ้โหนี่คือจำได้ไหม
จำได้โตเกียวบาลองเซียก้า
ถูก
เรียกหมอยัง
ไม่เคยฟังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง
คือเองพา
เหมือนกันค่ะ
เองพาข้ามาเจออะไรยืนอยู่เฉยๆไอ้วิงแซบนั่นแหละ
ไอ้วิงแซบต้นไอ้วิงแซบ
แจ็คกูว่าเขารอคุยกับมึงว่ะ จริงๆไม่งั้นเขาไม่โผล่แบบเหมือนผีหยิบอย่างนี้หรอกแจ็ค
ไม่นะถ้าเกิดว่า
มึงลองไปเคลียร์เขาดีกว่าเว้ยจริงๆเพราะว่าเขาร้องไห้หนักมากเลยนะ
ถ้าแจ็คปกป้องขนาดนี้แปลว่าเป็นแม่ของ
จริง
หยินนะเปล่า
เธอ
เป็นแม่หยินนะเปล่า
เธออุ้มเขาหน่อยเขาเมือง
ลืมตัว
เขาอยากไปฟังด้วยแต่แบบเขาไม่อยากเดินเข้าไปเอง
เฮ้ย
อุ้มหน่อย โอเค ไม่ได้มันต้องอ้อมมันต้องอ้อมเขาปีนไม่ได้
เหม็นขี้ไว้เหี้ย
นี่ไง ไปลงก่อนไปลงก่อน ได้
ผมขอโทษได้ไหม คุณครับ คุณ ไม่ต้องตอบผมก็ได้ครับ ผมขอโทษที่ผมทำลงไป แต่ผมแค่กลัวคุณเป็นอันตรายไงเพราะคุณไปเตะนาศิลาเขาเป็นสภา ผมขอโทษได้ไหม ขั้นตอนที่ผมต่อยคุณแล้วถ้าคุณไม่หยุดอ่ะ แล้วถ้าสภาคนอื่นมาเห็นอ่ะ มันจะเป็นอันตรายไง ผมขอโทษนะ ผมสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ยังไม่อยากพูดอะไรอ่ะ
กลับมาทำให้ผมยิ้มได้อีกครั้งได้ไหม
ตอนแรกบอกกู
คุณยังทำให้ผมตลกอยู่เลย
ตอนแรกบอกกูให้กูทำแม่งยิ้มได้ตอนนี้เป็นเขา วาซาน เข้าใจ โอเค
แล้วก็เลิกทำเหมือนผมไม่มีตัวตนได้แล้ว
แต่ที่นี่
ก็ได้นะ
แต่ที่นี่ว่าแจ็คไอ้หัวแดงอะที่ก็โมโหไอ้ที่แจ็คมาต่อยหน้าเราอะ
ร้องจริงเหรอวะ
เรารู้
เฮียร้องจริงดิ
นี่ก็ไม่คิดว่าแจ็คจะมาต่อยเราอะ
ผมรู้ ว่าสิ่งที่ผมทำมันแย่มาก แต่คุณไปเตะน้าศิลาถ้าสภาคนอื่นมาเห็นนะ เขาอาจจะเอาปืนยิงหรืออาจจะ ทำอย่างอื่นกับคุณก็ได้ไม่เป็นอันตรายไง ผมขอโทษ
ไม่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาเป็นใครอะแต่เราได้ยินแค่เขาพูดว่า พูดในสิ่งที่เราไม่ได้พูดแล้วเราก็ไปได้ยินพอดีแล้วเราก็โมโหอะ
ไม่เป็นไรนั่นแหละผมเข้าใจ ผมยอม ทำแบบนี้ดีกว่าคุณต้องเป็นอันตรายในภายหลังนะรู้ป่ะ ผมขอโทษได้ไหม
เฮีย ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
หยุดร้องได้แล้ว ไอ้เด็กดื้อ
ทำอะไรกันอะ
จำจี้มะเขือปอแปะกาเทาะ
ฝึกร้องเพลงเฉยๆครับ ลิ้นติดไฟแฟนบรรลุอย่าประโคคุกราม
ทำเหรียญตกค่ะกำลังหาอยู่ ใช่ไหม
สวัสดีค่ะคอยตะรอยไข่หี
ใช่ไหมพี่บุญเรือง
ใช่ครับ ผมมาหาแม่ครับ
นี่หนู
แม่วิ่งออกมาอย่างนี้
ตะกี้ไม่ได้ตั้งใจจะฟังนะพอดีฝึกร้องเพลงตอนนี้พอดีนะเตะได้แต่อย่ากดแจ็คเลยนะเข้าใจไหม นี่กูคุยกับใครเนี่ยฮัลโหลอะไร
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ป๊าป๊าขอเพลงหน่อยดิ
เออมึงต้องร้องเพลงง้อเขาแล้ว
เพลงอะไรดีวะ
จริงจริง
ใช่
เพลงอะไรดีวะ
รักฉันคือฟันเธอ
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
ให้อภัยป๊าเถอะป๊าน่ารักนะ
ฉันแค่หลอกโทษฉันใจ
พี่กอซ่า
ขาย
ยังไงเขารับน่ะ GTV 1นะ
พี่เขาไม่คุยกับหยินว่ะ
ไม่รอเขาเลือกเกเลือกเพลงก่อน
ความที่ฉันได้เขียน มาจากบทเรียนที่เธอเคยเรียน ว่าเธอที่ฉันได้ไป มาจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ
เฮียกูอยากร้องเพลงได้วะ กูรักว่ะกูรักแจ็คว่ะ
หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมี
เป็นผัวกูได้ป่าวะ
ทำให้เธอโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า
โต๊ะ
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจ แต่เข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
เพลงบ้างดีกว่ามั้ง
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจ แต่เข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
ในสิ่งนั้น
สิ่งที่เราเรียนรู้ ส่งเสริมต่อก้าวก้าวเดิน เรื่องราวที่เราเผชิญ อยู่ที่เราเข้าใจมันไหม เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปี
เพื่อมันไม่ความหมาย
ทำให้เธอโต
เรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในความ รัก
เป็นไง
เพราะมากเลยครับโคตรเพราะเลยอะครับร้องมาจากใจแน่นอน
ใช่น่าจะจากใจ
มีคนเนียน
หายโกรธหรือยัง
ปิดกล้องเธอที
เธอปล่อยเขาหน่อยเดี๋ยวเขาไปขายรถก่อน
การเดินทาง
โอ้โหไม่มีเยื่อใยขาย GTB ค่ะ
เธอปล่อยเขาหน่อย
อะไรป๋าน้าแกชอบแซวอย่างนี้แหละ
เธอปล่อยเขาหน่อย เขาจะไปขายทำไมสับลูกกูแปลกๆวะ
น้าแกก็พูดอย่างนี้กับทุกคนแหละป๋าใช่ไหมน้า
โอเคโอเค
ใช่ไหมน้า น้าพูดอย่างนี้กับทุกคนน่ะ
แปลก
หนูเตะได้นะหลังแต่อย่าโกรธเข้าใจไหมฮะอย่าไปโกรธแจ็คมันเข้าใจไหม
ใครวะ
บางทีกูก็สงสัยนะว่ามันอยู่หรือเปล่า
ป๋าอันนี้หม่ำ
ว่าไง
อยู่
อยู่ใน
ติดต่อเท่าไหร่
ช่วงเวลานี่เป็นไง
คอยังดังอยู่ปะ
เมื่อกี้ฟิลกำลังได้เลย
คอยังดังอยู่ไหม
อะไรนะ
เป็นไงแค่นี้พอผู้หญิงบอกฟิลกำลังได้เดี๋ยวเสร็จ
เอา GTB 2ได้ไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เราจะเสร็จเอา
ได้ยินไหม
เฮ้ยเจอกันนะเว้ยแจ็ค
เอาเออ
เจอกัน สู้ๆกูเดินกลับ